มนุษย์เงินเดือนอย่างเราควรดื่มกาแฟตอนไหนดี ให้มีแรงกายแรงใจเพิ่มพลังการทำงานให้อยู่ได้ทั้งวัน อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่ขาดไม่ได้ของคนทำงาน เพราะนอกจากรสชาติที่มี signature และการได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยกระตุ้นประสิทธิภาพการทำงานได้ด้วย คำถามคือเราควรดื่มกาแฟตอนไหนดี เพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นไม่ง่วงรีดพลังการทำงานออกมาได้ดีที่สุด จากอดีตพนักงาน Google ที่ทำการทดลองเก็บข้อมูลพฤติกรรมของตัวเอง ซึ่งพวกเขาได้ค้นพบช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟออกมาตามนี้เลย 1. ดื่มกาแฟแก้วแรกประมาณ 9 โมงครึ่ง เวลาที่เหมาะสมสำหรับกาแฟแก้วแรกของวันคือ 9 โมงครึ่งและแนะนำว่าไม่ควรดื่มกาแฟหลังตื่นนอนทันที เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดในปริมาณที่สูง ทำให้ใช้ประโยชน์จากคาเฟอีนได้ไม่เต็มที่ 2. ดื่มกาแฟแก้วที่ 2 ก่อนทานอาหารเที่ยง 30 นาที ควรดื่มกาแฟก่อนที่เราจะรู้สึกง่วง ซึ่งมักจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง ดังนั้นหากเริ่มรู้สึกเพลียๆหรือเหนื่อยล้าก็สามารถกระตุ้นร่างกายด้วยการดื่มแก้วที่ 2 ก่อนทานอาหารเที่ยงสัก 30 นาที แต่หากยังรู้สึกง่วงอยู่มีทริคง่ายๆ คือหลังจากดื่มกาแฟแก้วที่ 2 ไปแล้ว ให้ลองงีบสัก 15 นาทีรับรองว่าจะเป็นการชาร์จพลังระหว่างวันได้ดีเลยทีเดียว หรือเลือกดื่มชาในช่วงเวลาหลังเที่ยง หากเลยเที่ยงวันไปแล้วเราควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีปริมาณคาเฟอีนสูงอย่างกาแฟ และหันมาดื่มชาที่มีคาเฟอีนอ่อนๆ เพื่อช่วยให้พลังในการทำงานไม่หมดไปในระหว่างวัน 3. พยายามอย่าดื่มกาแฟหลัง 4 โมงเย็น การดื่มกาแฟแก้วสุดท้ายในช่วงเวลาที่เย็นเกินไป อาจมีผลต่อการนอนหลับได้เพราะคาเฟอีนสามารถออกฤทธิ์ได้นาน 5-6 ชั่วโมง แปลว่าถ้าเราดื่มตอน 4 โมงเย็นกว่าคาเฟอีนจะหมดฤทธิ์คือประมาณ 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มซึ่งเป็นช่วงจังหวะสำคัญในการนอนพอดี ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดลับในการดื่มกาแฟให้มีประสิทธิภาพ โดยจาเกะเคเนฟและจอห์นซีรัสกี้อดีตพนักงานของ Google ซึ่งเป็นเพียงข้อเสนอแนะเท่านั้น ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองกันได้